สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน ribbee มากัน3คนครับ
มาทำครับ
พี่การถ้าพี่มีเงินอยู่ 1,400
ครับ
อยากเล่น ukulele ทำยังไงดี
ให้เดินเข้ามาที่ ribbee บูติกเลยก็ได้แล้วก็ร้านของเพื่อนในเครือนี่ครับ ukulele หลากสีสันราคา 1,400 บาทเล่นได้
เอ๊ะมันแถม
ที่สำคัญนะ มีกระเป๋าด้วย1,400แล้วมีซองใส่ให้เสร็จสับ
สามารถเอาไปใส่อื่นได้คือถ้าเกิดคุณไม่เอามาใส่ ukulele คุณไปใส่ขนมใส่หนังสือใส่อะไรได้หมดใส่เงินก็ได้
เหมาะใครครับเนี่ย
เหมาะกับคนที่หา ukulele ราคาประหยัดคนที่ อยากจะเล่นแต่ว่ายังไม่อยากจะใช้เงินเยอะนะก็มีมาให้ลองเล่นดูสีสันสวยงาม
คุณภาพพอใช้ได้เล่นได้สมราคาครับเป็นมาตรฐาน
สมราคา เอาไปแต่งบ้านไปแขวนฝาผนังก็ได้
ที่สำคัญสายนิ่มมากครับ
นิ่มมากเลย
นิ่มมากครับเวลากดไม่ท้อเวลาเล่นไม่เจ็บนิ้วด้วย
เหมาะกับเด็กๆหัดใหม่มือใหม่ๆใช่ไหมครับ
นี่แบบบางคนที่เพิ่งเริ่มแล้วกลัวที่จะซื้อราคาสูงอย่างเงี้ยมาเล่นตัวนี้ถึงแม้จะถูกแต่เล่นแล้วก็ไม่ท้อด้วยเล่นง่าย
หรือใครที่ยังเลไม่แน่ใจเฮ้ยชอบหรือเปล่า ukulele ตังค์มี
มี
ซื้อตัวแพงๆก็ได้แต่เฮ้ยไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบจ่ายแค่
ลองดู
1,400 เอาไปลองพอรู้ว่าชอบปุ๊บ
ก็มาโดนเอาเอง
ก็มาใหม่จัดใหม่นะครับ
โดนเอง นะครับแนะนำ Bug's Gear ukulele ครับ
มีกี่สี
มีด้วยกัน8สีครับซื้อมันครบทุกสีเลยยังราคาไม่เท่า
8 สี
ukulele บางตัวของเราเลยครับ
มีสีลายไม้ไหม
ลายไม้ไม่มีถ้าลายไม้ต้องของไทยอู
มี อ๋อเหรอไม่มีสีมีลายไม้นะครับแต่ให้ส่องดูข้างใน
อ๋อ
อ๋อข้างในมันเป็นลายไม้ทั้งตัวเป็น solid เหรอ
solid ข้างใน solid ด้วยนะมีตาด้วยนะ เห็นมีตาไม้อยู่ข้างใน
โอเคก็แสดงว่าถ้าอยากได้ลายไม้ดูข้างในครับถ้าอยากได้สีสีก็ดูข้างนอกมันได้ตัวเดียวทั้งลายไม้แล้วก็สีสีครับ Bug's Gear ครับ
Bug's Gear ครับ